อ่ะมาอยู่กันที่หนุ่มๆวง บี ที เอส กันต่อนะคะมาดูโปรเจกต์ใหม่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคุณผู้ชม คือเป็นการสร้างซีรีส์จากเว็บตูนอ่าเป็นการรวมกันระหว่างสองค่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันค่ะ
อืม
ในการเปิดเผยโปรเจกต์ใหม่ประจำปีของทางค่าย HYBE นะคะต้นสังกัดของบอยแบนด์วง บี ที เอส ในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด HYBE Briefing with Community นะคะก็มีหลายโปรเจกต์ที่เรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าอาร์มี่แฟนคลับของวง บี ที เอส ค่ะรวมถึงแฟนผลงานของเหล่าเหล่าศิลปินร่วมค่ายนะคะกันแบบไม่หวาดไม่ไหวค่ะจำนวนนี้เนี่ยก็คือโปรเจกต์เว็บตูนนะคะหรือว่าการ์ตูนออนไลน์ซึ่งทางค่ายนั้นก็จับมือกับ Naver Webtoon นะคะพัฒนาการ์ตูนออนไลน์สี่เรื่องใหม่โดยจะปล่อยพร้อมกันทั้งในรูปแบบการ์ตูนแล้วก็นิยายออนไลน์ค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าแถมงานนี้นะคะไม่ได้มีแค่บอยแบนด์วง บี ที เอส เท่านั้นนะคะโดยเรื่องแรกเนี่ย The Star Seeker นะคะจะเป็นบอยแบนด์วง ที บาย ที ค่ะรุ่นน้องร่วมสังกัดของวง บี ที เอส นำแสดงในเรื่องราวของบอยแบนด์ที่อยู่ๆเนี่ยก็เกิดตื่นขึ้นมาในโลกของความเป็นจริงนะคะพร้อมกับความสามารถในการร่ายมนต์และต้องใช้เวทมนต์ที่มีการต่อกรกับเหล่าร้ายค่ะ เรื่องถัดมานะคะก็คือ Dark Moon The Blood Altar นั่นเองนะคะเป็นผลงานแฟนตาซีค่ะคือเขาบอกว่าเป็นแนวโรแมนต์ด้วยที่จะนำแสดงโดยบอยแบนด์น้องใหม่วง ENHYPEN นะคะเรื่องราวของเจ็ดแวมไพร์หนุ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับสาวลึกลับส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือ Crimson Heart ค่ะก็จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะของทางค่ายในการนำแสดงนะคะเป็นเรื่องราวเมืองแห่งเวทมนต์ปิดท้ายด้วยเรื่องที่สี่นะคะก็คือ Seven Face Charcoal นั่นเองซึ่งจะเป็นการนำแสดงโดยเจ็ดหนุ่มวง บี ที เอส ค่ะกับเรื่องราวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพลานล่าเสือในยุคโชซอนนะคะโดยเวอร์ชันนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากผลงานการผจญภัยในโลกยุคใหม่ทั้งหมดเนี่ยกำหนดปล่อยในช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้าบอกเลยว่างานนี้แฟนๆเนี่ยโอ้โหฟินกันเลยล่ะค่ะ อืมซึ่ง ซี อี โอ ของเว็บตูนนะคะเขาพูดเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือของเขานะคะเพราะเขาเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็ตั้งความหวังไว้เยอะ
ครับ อืมนะครับผมก็รอติดตามนะฮะและได้ข่าวว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามั้งหนุ่มๆ Treasure ก็จะมีผลงานการแสดงออกมาเหมือนกันนะครับติดตามได้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม